ภาพช่างภาพเอา
ก่อนให้หลวงพ่อน้ำตาไหลด้วยนะ
ช่างภาพดิ
อ่า
เดี๋ยวนี้ตั้งแต่เป็นโควิดเลยไม่ได้ทำขวัญนาคเท่าไรหรอก
ไม่ค่อยมีเจ้าค่ะ
แต่วันนั้นถ้าไม่มีโควิดแต่ทำมากมายทำเนี่ยหาเวลาว่างไม่ได้
สองสามปีละ
ตอนโควิดเลยโควิดทำลาย
โยมหวี โยมหวี
โควิดนี่ทำลายสังคมทำลายเศรษฐกิจทำลายธุรกิจหมดนั่นนะ
เปิดเปิดก่อน
หมดเลยหลวงพ่อแบบวัดวาอารามจัดงานไปไม่ได้แบบแย่ไปหมด
นั่นเลย อ่า นั่นเลย
สงสารแบบไม่รู้จะทำไงสงสารทุกอย่าง
เออ เออ
สงสารตัวเองด้วยค่ะแบบ
เดี๋ยวนี้ทำอะไรแทบจะไปว่าละ
โอ้ยก็มันก็อยู่กันไปนะคะมัน
อยู่ก็พ้นโควิดเนาะ
มันไม่เหมือนเดิม จ้า
นั่นเลยทำไงได้ล่ะ
อืม
ไม่ใช่เป็นแตโยมคนอื่นก็เป็นเหมือนกัน นั่งให้เป็นหมดทุกคนนะ
โอ้ลำบาก
อยู่ขาดแล้วก็อยู่ด้วยกันสังคมมันนี่
อืม
ไม่รู้ว่าอะไรดลใจฝันเห็นรอเก้า เล่าเล่าเล่าโยมโยมเรียนฟังหน่อย
เมื่อเช้ามืดฝันเห็นฝันว่าขับรถไปไหนไม่รู้บอกเขาบอกให้จอดให้ไหว้ มีเทวดาอยู่ที่ต้นไม้ ต้นอะไรจำชื่อไม่ได้เขาบอกว่าเดินไปชี้บอกเนี่ยต้นนี้บอกไม่ใช่ไม่ใช่ต้นนี้ต้องต้นโน้นพอเดินไปปุ๊บก็เป็นกิ่งสองกิ่งอย่างใหญ่เลยแล้วมีผ้าแดงมีตุ๊กตาอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็ยืนเนี่ยเขาจะมีโต๊ะวางของไหว้แล้ว ไหว้ปุ๊บ กำลังอธิษฐานว่าจะขอเลข
อ๋อ
อยู่ๆอยู่ๆรอเก้ายืนขึ้นมาเฉยเลยยืนขึ้นมาเลยนะยืนขึ้นมาใส่เสื้อสีฟ้า
ทำไมไปถามเลขท่านทำไมถามเลขท่านล่ะท่านเก่งกันรอเก้าเก่งเลข
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันหนูก็พอพอพอเตรียมจะ ถวายบังคมคนข้างหลังบอกให้นั่งลงใครตะโกนมาบอกให้นั่งลงพอนั่งพอจะนั่งปุ๊บท่านหายไปแล้วแล้วก็ตื่นเลย แล้วก็ตื่นเลยยังนึกเอ๊ะฝันเห็นเจ้าต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
พระพุทธเจ้าผู้เป็นมงคลแหละ
ค่ะจริงๆอ่ะมาจากทางกรุงเทพก็จะขึ้นทางด่วนก็ไปลงตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ
ไปลงไปลง
บอกไม่ได้ อยากไปไหว้พระ
ลงไทย
อยากไปไหว้พระวัดวัดสรพงษ์ไม่เคยมาเลยในชีวิตไม่เคยมาเลยครั้งแรก
ไม่เคยหามาทำขวัญหักแค่กี้
ก็ก็มา ไม่เคยค่ะไม่เคยมาเลยแต่ผ่านเรื่อยก็มาจอดเข้าห้องน้ำมันมีพี่คนนึงก็ถามบอกว่าน้องๆขอโทษนะคะศพสรพงษ์เขาอยู่ที่ไหนบอกอยู่กรุงเทพมั้งคะความที่ไม่รู้ บอกอยู่กรุงเทพมั้งคะก็ไม่รู้เหมือนกัน จนใครบอกอยู่ที่นี่แหละเพิ่งมาฮะใช่เหรอไม่ไม่เชื่อจะเดินเอามาเจอจานตีเพชร บอกมาวันนี้มารู้จักกันอันนี้นะคะสนิทกันจานตีเพชรสนิทกันมา เอ้า ดูสิเนี่ยมันเหมือนมีอะไรดลให้มา ธรรมดาไหว้พระเสร็จก็จะกลับแล้วทำไมทำไมนึกยังไงเดินมาตรงนี้ ยังไงทำไมนึกอะไรให้เดินมาตรงนี้ ก็ยังคิดว่าโอ้ศพอยู่กรุงเทพคง ไม่มีโอกาสไปกราบอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วไม่คิดว่าจะได้มาเจอตรงนี้ดูสิเนี่ย จะต้องมีอะไร สักอย่างหนึ่งในในความรู้สึก
มีหลายอย่างอยู่ไม่ใช่อย่างเดียว
ต้องต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ที่โดนให้มาตรงนี้ เหมือนมีอะไรนิมิต อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่าง
แต่โดนมาไม บ่อยๆเด้อเนี่ย
สาธุ
ขาดยาแล้วกำหนดมา
ก็เดี๋ยว ตรงนี้เขาจะมีถ้าเรื่องขายที่ที่อะไรนะเขาหินซ้อนใช่ไหม ถ้าถ้าที่ขายที่เขาหินซ้อนได้มันก็จะถ้าได้สำเร็จเรียบร้อยได้เงินก็จะจะมาร่วมทำบุญนะคะนะคะ
มีหลายไร่ไหม
นะคะ
มีหลายไร่
ที่สี่ร้อย
อู้
แปดสิบหกไร่นะคะ
ขายแพงเลยเนี่ย
ไม่แพง
ไร่ละเก้าแสนห้า
นั่นดิ ที่เขาเขียนไว้ฉันเคยถามที่ดินราคาถูกที่ดินราคาถูกไปถามกันเองไม่ซื้อไม่ได้อย่าง เช็คราคาถูกแบบไหน
มันแปลกวันนี้ไม่ไม่ไม่นึกเลย
ถ้าขายได้ก็โอ้จะได้เหลือ
ถ้าเก้าแสนห้าเราก็เหลือตั้งหลายแล้ว
ที่คนอื่น ขายให้เขาแต่ว่าตัวเองก็ต้องดำเนิน
เราได้เปอร์เซ็นต์
ที่ของนาย
การ นี่พอดีจะไปขึ้น ไปเรื่องอะไรนะพวกเนี้ย ขึ้นศาลที่โคราชเนี่ย
ไปฟ้องกันอีกอะ
เปล่าค่ะให้คนอื่น
อ่ะถ่ายรูปก่อนเดี๋ยว
ครับถ่ายรูปอ่ะ
มาถ่ายรูปมา
เอาถ่ายรูปกัน
ครับ
เห็นแต่ในรูปไม่เคยเห็นตัวจริง
อ่าตัวจริงอ่ะขอถ่ายรูปกัน
หันหน้า
ค่ะเนาะทำใจนะให้กำลังใจนะคะ
เดือนหน่อยถ่ายรูปกัน ว่ามา
อ่าหันหน้า
ทานเยอะๆพักผ่อนเยอะๆคนเราเนาะเกิดมาแล้วก็
ตั้งสีพายเป็นพี่ทุกเดือนดัก สีพายเป็นพี่ทุกเดือน
ค่ะเป็นพี่เนาะเป็นพี่อยู่แล้วล่ะ
คนละแบบ
โอ้ยอันนี้เขาเคยนางงาม
ขออนุญาตนะครับหนึ่งสอง
เรานั่งอะไร
นางมาร
รอ
รูปไม่สวย
อ่า
จะไปตั้งที่ไหน นั่งไหมคะพี่ชายพี่ชายนั่งไหมคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลงไปก็ได้
ถ่ายถ่ายเสร็จ
ครับได้แล้ว
อะไรช่างเงียบเดี๋ยวอะไรไม่พออย่างเงี้ย
ถ่ายจะดู
<laughs> อย่างเดียวผมอ่ะ
ขอต้อง
ได้ได้เข้าเลยเข้าเลยนะ
กล้องไหนก่อนดิกล้องไหนตั้งภาพ
เป็นระยะ
กล้องโยมอ่ะกล้องโยม
นะโยม
ใช่เอาให้ช่างภาพใครจะถ่าย
ไม่เป็นไรสักภาพเดียว
ช่างภาพเดียวกัน
ว่าธุรกิจ
ได้ไหม ได้นะครับ โอเคครับผม
อ่าดู
ครับ
เมื่อกี้นะตรงนี้เข้าไหมบอกว่า คิดอะไร หน้าแหล่ประวัตินะประวัติอะไรต่ออะไรนะ
อืม
ที่ที่เราบอกสร้างต้องมีมันต้องมีประวัติ
คิดมาเองเลย
แค่เราเปิดหนังสืออ่านหรือว่าแค่เล่าสู่กันฟังก็แค่ แค่ผ่านๆแต่ถ้าทำเป็นเป็นร้องเป็นอะไรไว้
เดี๋ยวเจ๊เขียนนะเดี๋ยวแหละเออกับทศพลอ่ะเดี๋ยวผมบอกทศพลเองเดี๋ยวเจ๊เขียน
เออแต่งให้สัก
เอาข้อมูลมา
เออแต่งมีวัดอะไรบ้างเนี่ยโยงไปเลยวัดไร่บ้านโยงโยงไป
แต่งให้สักเพลง
ไปหมดเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนให้เป็นคนส่งข้อมูลให้ฟังตลอด
หมดเลย
เจ๊ นะว่าเพลงนี่ให้ว่านี่แต่เพลงนะ
เขียนเป็นกลอนเป็นแหล่แล้วก็ร้องเป็นยังไงประวัติ
อย่างวัดบ้านไร่มีอะไรก็เอาเขียนมาอาจารย์
นี่นี่แต่งแต่งแต่งถวายหลวงปู่แล้วก็
วันพี่เอก
อ่าพี่เอกด้วย เดี๋ยวจะได้มาเปิดไหมเปิด
ใช่พี่เอกทำอะไรไปบ้างอะไรไปบ้างเนาะ
นะ
ตอนที่หลวงพ่ออะไรที่วัด
เดี๋ยวขอขอต้องขออนุญาตพี่เดือนนั่นแหละแล้วพี่เดือนเนาะ
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตทำแล้วให้ทศพลร้องก็คู่กันเลย
คือ
เออ
โยมเขียนเขียนเรามากรองก่อนนะ
จะได้ทำ
ใช่ใช่
ให้โยมโรงเรียนกรองให้หลวงพ่อกรองก่อน
ใช่เผื่อให้เออบอกพี่เดือนเลย
ใช่ต้องต้อง
กรองกรองภาษา
เดี๋ยวผม
เอาข้อมูล
ทั้ง
จัดการ
มา
ก่อน
ให้ห้องห้องหัด
เขียนว่าอันไหน ถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่
ใช่ใช่ใช่ โยมเขียนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้โยมโรงเรียนกรองให้หลวงพ่อกรองก่อน
นี่แล้วกลองนะนี่กลองมันเป็นดอกเป็นโรยเลย
เออให้อาจารย์ ให้หลวงพ่ออะไรก็
หลวงพ่อหลวงพ่อรู้ไงประวัติอะไร
<laughs> หลวงพ่ออยู่กันนี่มารู้หมดแหละหลวงพ่อรู้
เราวัดเจดีย์หอย หลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานสอง
เขาคิดจะกูดใช่
หลวงพ่อปานแล้วก็แล้วก็ เยอะเนาะเขาคิชกูฏ
ส่วนส่วนใหญ่ก็ใช้ครูสลา
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ใช้ครูสลาแต่งแล้วก็ร้อง
ถ้าถ้าครูสลาเขาจะแต่งเป็นเพลงแต่แต่อย่างสีไพรจะแต่งเป็นกลอนแหละ
ใช่ ใช่อันนี้อันนี้เพราะมันไม่ค่อยยังไม่มีใครยังไม่มีใครใครแต่งอยากจะมาเปิดวันวันวันเนี่ยโอ้มันจะมี
ไม่ได้จำได้สิบเอ็ดร้อยก็จำได้
แต่ไม่ได้จำได้หรอกแต่ต้องกรองมาวัดกันนะ
เขาคิชกูฏน่ะเมื่อก่อนน่ะนะอาจารย์ที่พี่นะ เปิดตั้งแต่ล่างยันถึงถึงบนสุดเขาจะได้ยินแต่แหล่เขาคิชกูฏ
ต้องทาน
มันจะติดหูพ่อมันจะติดหู
ฟัง
เวลาคนเยอะเราเปิดชินบัญชรบ้างเวลานั้นนะเราก็เปิดเพลงสลับกันไป
ใช่ ฟังให้ได้แค่ได้อรรถรสแล้วก็รู้เรื่องราวบางคนเขาไม่ค่อยรู้ว่าความเป็นมาอะไร
ใช่ใช่ แต่โยมโยมโยม
ยาวร้อยต้องยาว
เพลงนึงหนึ่งพ่อสี่นาที
เฮ้ยหลายก็แม่ถึงได้พูดเหมือนกัน
เพลงเพลงนึงเลย
อาจจะเป็นเพลงเพลงค่ะหลวงพ่อเป็นเพลงไม่เกินสี่นาที
เพลงนึงเพลงนึง
ยังไม่ทันนอกหมดเวลา
จบตอนนี้แหละ <laughs> จะทำ
ยาสันจะยาไหม
ยาสันรอรอยาถวายพ่อ
เออ
ยาฉันนี่เป็นโรคอย่างหนึ่งที่รักษายากจริง
ยา
นอนยาก
เอาแก้ว
เป็นเหมือนกันนี่
หาหมูนอน
หนูเป็นคนที่
นอนง่ายนอนยาก
หลับยากตื่นง่ายที่สุด
นั่นเอง
ทะเลไม่เคยหลับ อย่างไม่มีหนูต้องนอนตีสอง ตีห้าหกโมงตื่นแล้วจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่
คนนอนยากนี่เป็นงี้คนนอนยากจะป่วยง่ายและเพิ่มโรค อัตโนมัติเลยถ้าคนนอนง่ายๆโรคจะหายตามอัตโนมัติเหมือนกัน
ไม่ป่วยหนูไม่เจ็บไม่ป่วยหลวงพ่อ
ยังไม่เฒ่ายังไม่แก่แก่กว่านี้ก่อนจะรู้
เป็นคนที่ไม่เจ็บป่วย โชคดีมากที่ไม่เจ็บป่วยแต่
เออนั่นใช่
ถ้าเป็นเป็นหนักอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะอุบัติเหตุ
คนเรานะถ้าอยากสบายนะหนึ่งกินอิ่มนอนหลับสบายใจอย่างนี้ดีสุดเลย กินอิ่มนอนก็หลับสบายใจก็สบายเนี่ยไม่ทุกข์หรอก แต่ถ้ากินไม่อิ่มนอนไปรับทุกข์ใจแล้วอันนี้หาความทุกข์ไม่ได้
ใช่
มีได้สองอย่างนะ
หม้อกินอิ่มนะ
<laughs>
นอนรับอร่อยไหม
ไปรับ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยกินแค่นี้
ถ้ามาถามดูเลย นอนรับ
นี่หลักสูตรมันมีนะหลักสูตรมัน พอคนนอนรับเนี่ยไปสวรรค์ คนนอนยากเป็นนรกทุกปีเลย
โอ้
อาจารย์ นั่นแหละ
ทำไมถึง
ได้ทำยังไงช่วยกัน
ถึงไปนรกแล้วนอนไม่หลับนี่ มันทุกข์นะคนนอนไม่หลับจะรู้เลยว่าเป็นอะไรต่ออะไรตีหนึ่งตีสองเขารับกันตุ้ยแต่ตัวเองยังนอนทุกข์นอนนี่เลย
คนมาทำบุญเยอะ คนนี้มาทำบุญเยอะ
ฉันนี่เข้าใจดีเพราะพิจารณาตัวเองตลอดเลย มันเป็นมาโดยธรรมชาติของมัน เป็นมาแต่เป็นหนุ่ม นอนตลงคุณตอนไปสร้างวัดตอนแรกเลยก่อนไปสร้างโบสถ์สร้างอะไรนะนอนวันละชั่วโมง แต่สมัยก่อนไฟฟ้าโทรทัศน์พัดลมไม่มีแล้วพอหกโมงก็เริ่มนอนแล้วเพราะหน้าหนาวพฤศจิกายนเดือนธันวาเนี่ย นอนเองก็นอนแต่หกโมง ไปตื่นหนึ่งทุ่มทุกวันเลย สองเดือน จักเป็นเพราะอะไรหาสาเหตุก็ไม่ได้ ทีนี้ก็เลยว่าไป ไอ้ที่เรานอนกับที่ใหม่ๆนะวะ ที่ใหม่ๆ ฟูกคือบ้านนอกเขาเรียกฟูกฟูกก็ใหม่ๆที่นอนนะ แต่ไปพลิกไปพลิกมา รอยมีเลือดคนที่เขาแทงกันขาตายได้แต่แต่ <laughs> เอ้ากูมัน
เอา เขาไม่เอาไปเผา
ไม่ไปเผาแต่ทั้งหนึ่งมันยังใหม่อยู่ของใหม่ๆแต่ที่เราสงสัยผีตัวนั้นว่ามา
โอ้ย ผี
ที่ละเมอออกนอกห้องอาจารย์ ละเมอออกนอกห้อง
เออออกนอกห้องมีไปอยู่อินเดียนี่
ตีลังกา
หลวงพ่อนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ตอนไปตอนออกนี่ม้วนไอ้ประตูม้วนแต่ตอนกลับมานี่เข้าไม่ได้มันมีประตูกระจกทีนี้เองก็นอนข้างนอกแหละกูนอนข้างนอกแหละ พอนอนไปนอนมาพวกยามแขกนะยามที่ยาม มันนั่งคุยกันมันผิงไฟนั่งคุยข้างนอกเองก็ทำมืออย่างนี้ มันก็เลยรู้ว่าเข้าห้องไม่ได้ มันก็เลยไปหากุญแจใหม่เปิดเข้าห้องเห็นอาจารย์นอนอาจารย์สันนอนรับอยู่ห้องที่ห้องไม่ได้แต่ประตูข้างนอกปิดหมด
พ่อไม่รู้เปิด